พยัคฆราชซ่อนเล็บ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 ภาคสองเล่มที่ห้าตอน หาญกล้าเปิดโปง ฉังจือฝู่ชักนำเสี่ยสินและพวกไปยังห้องโถงรับแขกแห่งหนึ่งคาดว่านี่เป็นห้องโถงรับแขกที่ใหญ่ที่สุดของที่ทำการจือฝู่ภายในจัดโต๊ะยี่สิบกว่าโต๊ะตรงกลางยังมีพื้นที่ว่าง คาดว่าเป็นที่จัดแสดงของนางระบำรำฟ้อนสายตายามกวาดมองเห็นในห้องข้างมีนักดนตรีนั่งปรับสายดนตรีแสดงว่าเตรียมรายการบันเทิงไว้จริงๆโต๊ะสุราจัดตั้งอยู่สองฝ้าข้าง ด้านหน้ามีโต๊ะวางสามโต๊ะ ส่วนโต๊ะอื่นนั่งเต็มไปด้วยผู้คน เห็นเสี่ยสินและเหล่าขุนนางของนครหลวงมาถึงเหล่าข้าหบดีพากันลุกขึ้น ประสานมือคารวะต่อใต้เท้าทั้งหลาย เสี่ยสินกับเสี่ยหยวนจี และพวกก็ประสานมือตอบติดตามฉังจือฟูไปนั่งโต๊ะตัวแรก แขกเรือเห็นก็พากันนั่งลง เสี่ยสินสำรวจดูห้องโถงรับแขก เห็นคือเสาสลักลวดลาย ฝ้าเพดานเป็นแผ่นผังสี่เหลี่ยมสีสันงดงามโต๊ะเก้าอี้ลงรักแวววาว ในท้องถิ่นเช่นนี้ยากนักที่จะมีสถานที่เช่นนี้ ฉังจือฝูลุกขึ้นกล่าวคำปราศัย บอกว่าขุนนางนครหลวงลำบากตรากตรำ ข้าหบดีทางซ้ายขวาส่งเสียงสนับสนุนวุ่นวายเสี่ยสินยกสองมือสะกดการเยินยอของแขกเรือ กล่าวปลอบขวัญขุนนางข้าหบดีเขตหูโจ จากนั้นเหล่าหญิงรับใช้ชุดเขียวทยอยเข้ามายกอาหารเลิศรสมาทีละอย่างงานเลี้ยงเริ่มต้นขึ้นแล้วฉังจือฝูและเหล่าขุนนางท้องถิ่นช่างเจรจาบอกกล่าวจนผู้คนคล้ายถูกท่ามกลางลมโชยลูบไหลฉู่เมิ่งและเหล่าข้าหบดีก็ทยอยลุกขึ้นคารวะสุราบรรยากาศเริ่มคึกคักขึ้นมา กลางห้องโถงรับแขกปูพรมแดง นางระบำในชุดแขนเสื้อหลวมกว้างสองแถว จำนวนสิบสองนางกรีดกลายร่ายรำด้วยอริยบทอันอ่อนช้อยห้องข้างทั้งสองเป่าขลุ่ยบรรเลงเครื่องสายสร้างความเคลิบเคลิ้มแก่ผู้คนฉังจือฝู่ยกมือลูบเคลา ชำเลืองมองดูเสี่ยสินเห็นมันนั่งตัวตรงคล้ายชมการร่ายรำจนจดจ่อจึงส่งเสียงกระแอมยิ้มประจบแล้วกล่าวว่า กัวกงหูโจเป็นจุดสุดท้ายที่ท่านมาบรรเทาทุกข์ดีที่หูโจเราได้รับความเสียหายไม่มาก ชาวบ้านยังร่มเย็นเป็นสุขไม่ต้องให้กัวกงแหย่กับไต่เท้าทุกท่านเปลืองสมองช่วยเหลือในความเห็นผู้น้อยกัวกงแหย่กับไต่เท้าทั้งหลายไม่จำเป็นต้องรีบร้อนกลับนครหลวงยังคงพำนักที่หูโจสักหลายวันเถอะเสี่ยสินส่งเสียงดังอืม ยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า เออขอบคุณ ในน้ำใจของไต้เท้าจือฟูฝ่าบาทห่วงใยสภาพน้ำท่วมทั้งพื้นที่เจ๋อตง เรากัวกงไม่อาจรั้งอยู่นาน การสำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัยครั้งนี้ นับเขตหูโจรับมือได้ดีที่สุด วันพรุ่งนี้ลองฟังดูการบรรเทาทุกข์ของเขตหูโจจากนั้นไปสำรวจดูพื้นที่สักแห่งสองแห่งก็พอ เพียงแต่ทางเขตหูโจยังต้องขุดลอกทางน้ำ ระบายน้ำขังออก จัดส่งผู้อพยพคืนถิ่นปลูกสร้างบ้านเรือนให้ใหม่พลิกฟื้นไร่นาโปรยหว่านเมล็ดพันธุ์เพื่อให้ทันเก็บเกี่ยวขอเพียงแต่หูโจท่านจัดการอย่างเรียบร้อยเรากัวกงกับเซี่ยซื่อหลางและวี่วี่ซื่อก็สามารถเดินทางกลับนครหลวงไปกราบทูลฮ่องเต้อย่างวางใจฉังจือฝูรอบยินดี รับคำติดต่อกันจากนั้นสอบถามว่าอย่างนั้นวันพรุ่งนี้ขอเชิญกัวกงไปสำรวจดูที่อูเฉินกับกุยอันเป็นอย่างไร อูเฉิน กุยอันเสี่ยสินกล่าวทวนคำนึกถึงเมืองหนันซวินนึกถึงหมู่บ้านเซียวเยี่ยขึ้นมา ภาพความหลังผ่านเข้ามาในห้วงสมองสิบปีนี้คล้ายเหตุการณ์แต่ปางก่อน อยู่ไกลลิบลับถึงเพียงนั้นมันพลันเกิดความพลุ่งพล่านประการหนึ่งคิดไปชมดูที่หมู่บ้านเสี่ยวเยี่ย ตอนนี้ผ่านไปสิบปีรูปโฉมและบุคลิกภาพของมันเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก อีกประการคนอาจละไม้มันต่อให้ชาวบ้านที่หมู่บ้านเสี่ยวเยี่ยพบเห็นมันผู้ใดกล้านึกโยงว่า ฝูกัวกงเป็นเสี่ยสินเมื่อสิบปีก่อนฉังจือฝูเห็นมันครุ่นคิด ยังเข้าใจว่ามันไม่คุ้นกับภูมิประเทศแถบนี้จึงกล่าวสถานที่สองแห่งนี้อยู่ทางตอนใต้ของหูโจหากไม่ไกลเท่าใดทั้งยังเป็นอำเภอใหญ่ในเขตหูโจเมื่อชมดูสภาพความเสียหายและการบรรเทาทุกข์ทั้งสองแห่งจะเข้าใจสภาพของหูโจได้ยังมี เสี่ยสินยังไม่สามารถตัดสินใจจึงกล่าวเรื่องเหล่านี้ให้วันพรุ่งนี้ค่อยว่ากล่าวเถอะมาดื่มสุราฉังจือฝูรับคำยกถ้วยดื่มสุราหมดสิ้นเห็นเสี่ยสินชำเลืองมองไปที่กลางห้องโถงเห็นเหล่านางระบำชุดแดงถดถอยไปตรงกลางปรากฏหญิงสาวชุดขาวนางหนึ่งขึ้นระหว่างหนึ่งถอยหนึ่งคืบหน้าขบวนสีแดงห้อมล้อมหนึ่งจุดขาวไว้ขับเน้นหญิงสาวชุดขาวประดุจกระเรียนในฝูงไก่ต้องตากระจ่างวูบกล่าวว่าขวากงแหย่ท่านดูนี่เป็นบุปผางามของหูโจเราแม่นางสีซือขับขานบทเพลงไพเราะจับใจเสี่ยสินเพ่งตามองเห็นเหล่านางระบำชุดแดงล่าถอยไปหมดสิ้นบนพรมแดงคงมีแต่หญิงสาวชุดขาวนั้นใบหน้านางไม่พอกแป้งแต้มชาติบนเรือนร่างไม่มีเครื่องประดับแพรพันรูปร่างสูงโปร่งใบหน้างามหมดจด ประดุจสีเขียวสดใสของชุนเทียน ฉังจือฟูกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า แม่นางสีซืออย่าเพิ่งร้องเพลงขับกล่อมมาทางด้านนี้ก่อนท่านนี้เป็นฝูกวากงฝูกวากงตรากตรำลำบากปลอบขวัญราษฎรแทนเจ้าชีวิตแม่นางสีซือสมควรเป็นตัวแทนชาวบ้านหูโจคารวะกวากงท่านเจ้าพญาสักจอกแม่นางสีซือพอฟังก็เพ่งตาจ้องจับบนใบหน้าเสี่ยสินดวงตาของนางกระจ่างดุจน้ำค้างกลางหาวคนคล้ายหิมะแรกบนยอดเขาคุนลุนมาดว่าเป็นสตรีในสถานเริงรมแต่ปราศจากริ้วรอยโลกิยวิสัยแม้แต่น้อยนางเพ่งตามองเสี่ยสินจากนั้นเดินมาถึงหน้าโต๊ะฉังจือฝูก็ยื่นส่งถ้วยสุราให้อย่างยิ้มแย้มแม่นางสีซือรับถ้วยมาถือไว้พลันก็กล่าวขึ้นว่าที่พวกท่านดื่มเป็นเลือดของชาวบ้านที่รับประทานเป็นเนื้อของชาวบ้าน เหล่าวิญญาณอันคับแค้นที่กระโดดน้ำฆ่าตัวตายต่างร่ำไห้อยู่ในถ้วยสุราพวกท่านกวากงแหย่สุรานี้ยังหอมหวนอีกหรือพลางขยับข้อมือสาดสุราในถ้วยใส่หน้าเสี่ยสินหญิงสาวในหอนางโลมเชกเช่นจอกแหนในน้ำ เมื่อขุนนางคหบดีอุ้มชูท่านสามารถยกท่านขึ้นเป็นต้นอบเชยบนตำหนักสวรรค์ แต่หากคิดจัดการกับท่านสถานะของท่านยังไม่เท่ากับราษฎรชั้นต่ำผู้หนึ่ง แต่สตรีนางนี้กลับสาดสุราใส่กวากงผู้สูงศักดิ์ถึงกับสถานทั่วทั้งบริเวณ เสี่ยสินมีปฏิกิริยารวดเร็วแม่นางสีซือพอขยับข้อมือ มันก็รู้สึกตัวแต่ยังนั่งนิ่งไม่เคลื่อนไหวเพียงหลับตาลงโดยเร็วดังนั้นสุราไม่สาดใส่ดวงตาแม้แต่หยดเดียว สุราสาดใส่ใบหน้าเสี่ยสินไหลย้อยลงมายังข้างแก้ม ผู้คนในห้องโถงรับแขกล้วนตะลึงลานเหล่าขุนนางข้าหบดีไม่ต้องพูดถึงแม้แต่หญิงรับใช้ที่รินสุราอาหารก็ยืนตัวแข็งทื่อ นักดนตรีในห้องข้างทั้งสองต่างยืดคอมองมาต้องการดูว่าเกิดเรื่องใด ใบหน้าฉังจือฝูกลายเป็นสีเขียวคล้ำต้องสะกดกลั้นอย่างยากเย็นจึงไม่กระโดดปราดขึ้นมาเพียงตบโต๊ะร้องว่าแม่นางสีซือท่านกล่าวล่วงเกินขุนนางบ้านเมืองทั้งสาดสุราใส่กัวกงเบื้องล่างละเมิดเบื้องสูงไม่รู้หลักกฎหมายหรือแม่นางสีซือมองดูมันอย่างเหยียดหยามเชิดหน้าขึ้นแล้วกล่าวว่า ใต้เท้าจือฟูร้อนใจถึงเพียงนี้คนที่กินคนเป็นท่านหรือฉังจือฟูทั้งร้อนรุ่มทั้งขุ่นเคืองขู่คำรามไปว่าน้อยชาวเมืองที่สามหาวกล่าวให้ร้ายขุนนางบ้านเมืองพวกเราลากตัวนางออกไปเสี่ยสินล้วงผ้าเช็ดหน้าจากในแขนเสื้อผืนหนึ่งเช็ดใบหน้าอย่างปลอดโปร่งราวกับเพิ่งล้างหน้าล้างตามา ฉังจือฝูพอออกคำสั่งจบคำเสี่ยสินก็กล่าวอย่างแช่มช้าว่าใต้เท้าจือฟูยายต้องร้อนใจไปคิดระวังปากชาวบ้าน ยังยากกว่าป้องกันสายน้ำ หากไม่ให้นางระบายออกมากลับคล้ายกับว่าขุนนางจือฟูเขตหูโจกระทำเรื่องราวที่คนเทพล้วนข้างแขนออกมาหากแพร่กระจายออกไปกลับไม่ดีงามอุ้ยซื่อจีจับตาดูปฏิกิริยาของเสี่ยสิน พอฟังน้ำเสียงของมันก็รู้แน่แก่ใจคิดเป็นขุนนางที่ประสบความสำเร็จต้องรู้จักอย่างคำนวณท่าทีของเบื้องบนจึงส่งเสียงกระแอมแล้วกล่าวว่า เราเป็นขุนนางอุ้ยซื่อเขตสำนักตูฉาเอี้ยนอุ้ยซื่อจีได้รับพระบัญชาให้มาสำรวจพื้นที่เกิดอุทกภัยตรวจสอบเรื่องราวที่อยุติธรรมแม่นางสีซือมีความคับแค้นใดสามารถร้องทุกข์ต่อเราแต่เราขอบอกกล่าวล่วงหน้า ราษฎรฟ้องร้องขุนนาง หากไม่ตรงกับความจริงต้องรับโทษอีกขั้นหนึ่งฟ้องร้องขุนนางหรือ ข้าพเจ้าไม่ฟ้องร้องขุนนางสีซือพอกล่าวคนในบริเวณล้วนงงงันอีกคราท่านไม่ฟ้องร้องขุนนางกับกล่าววาจาเหล่านี้ ทั้งยังสาดสุราใส่ฟูกัวกงใช่เสียสติหรือไม่ สีซือเงยหน้าขึ้นภายใต้แสงโคมสาดส่องใบหน้านางคล้ายโปร่งใส แต่ดวงตาของนางปรากฏประกายน้ำตาขึ้นกล่าวว่า ข้าพเจ้า ทั้งไม่ใช่เจ้าทุกข์ และไม่ได้รับความคับแค้น หูโจเกิดอุทกภัย ผู้คนนับไม่ถ้วนเดือดร้อนแสนสาหัส แต่สีซือยังร่ายรำร้องขับขาน เมาไม้หัวราน้ำ มีความคับแค้นอันใด นางพลันก้มศีรษะลงกวาดตาผ่านหน้าเสี่ยสินและเหล่าขุนนางนครหลวงเที่ยวหนึ่ง กัดฟันแล้วกล่าวว่า สีซือเพียงเพราะได้ยินได้เห็นมาในอกบังเกิดความคับข้องใจ หากไม่ระบายออก ยากที่จะสงบจิตใจได้ เสี่ยสินยิ้มราวกับว่าผู้ที่ถูกสาดสุราใส่ เป็นคนอื่นกล่าวขึ้นว่า <laughs> ประเสริฐ เมื่อพบเห็นเรื่องอยุติธรรมต้องระบายออก สำหรับกับอุ้ยอุ้ยซื่อขุนนางอุ้ยซื่อแซ่อุ้ย นี่ยังน่าฟังกว่าเสียงเพลงขับกล่อมอีกสีซื่อพบเห็นขุนนางช่อฉนจนชาชินในใจย่อมเกิดอคติอยู่บ้างบวกกับฉังจือฟูปล่อยข่าวว่ามีการคบหากับฟูกัวกงจึงถูกความคิดครอบงำอยู่ก่อนยึดถือเสี่ยสินเป็นขุนนางช่อฉนด้วยยามนี้ได้ยินมันฉุดลากอุ้ยอุ้ยซื่อเข้ามาแสดงว่าคิดผลักภาระไปที่อีกฝ่ายเว้นทางถอยให้กับตัวเองจะได้ทำการปกป้องฉังจือฟูจึงเกิดความแค้นใจกว่าเดิม นางกวาดมองเสี่ยสินอย่างเย็นชากล่าวขึ้นว่า บรรพชนของสีซือทำการเกษตร ความจริงเป็นสุจริตชน เมื่อสิบเอ็ดปีก่อนที่นี้ก็เกิดอุทกภัย บ้านเราสิ้นเนื้อประดาตัว ปีนั้นข้าพเจ้าเพิ่งมีอายุเจ็ดขวบ ถูกท่านพ่อขายให้กับหอนางโลม แต่ว่าข้าพเจ้าไม่แค้นท่านพ่อ ท่านผู้เฒ่าเองก็อับจนปัญญา เอ่ยถึงตอนนี้ต้องหลั่งน้ำตาออกมา สะอึกสะอื้นพลางแล้วกล่าวว่า ขุนนางโฉดนั้นต้องการสร้างผลงานกลัวกระทบถึงอนาคต ตอนแรกไม่รายงานความเสียหายขึ้นไป จากนั้น เรียกเก็บภาษีอย่างหนัก คิดจัดเก็บภาษีเช่นปีที่ผ่านมาภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ได้ทำร้ายผู้คน แต่นี่เป็นภัยพิบัติโดยน้ำมือมนุษย์บิดามารดาเราสามารถผ่านเพศภัยน้ำท่วมใหญ่แต่ไม่อาจผ่านภัยพิบัติโดยน้ำมือมนุษย์สุดท้ายยังคง นางหันขวับไปยังฉังจือฝูชี้หน้าร่ำร้องว่าข้าพเจ้าแค้นฟ้ายิ่งแค้นขุนนางโฉดนี้มันเพื่อสร้างผลงานปกปิดเบื้องบนกดขี่เบื้องล่าง เงินที่แปดเปื้อนคราบโลหิต รอยน้ำตาของราษฎรล้วนเข้ากระเป๋าท่าน ท่านไม่เพียงยักยอกเสบียงทางการ ทั้งยังฮุบเสบียงที่คหบดีในเมืองซึ่งบริจาคให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อน ท่านปิดประตูเมือง ไม่สนใจผู้อพยพที่บากบั่นมาขอความช่วยเหลือ ปล่อยให้ผู้คนกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย ยังสุมหัวกับพ่อค้าโฉด อาศัยภัยธรรมชาติบีบบังคับให้เด็กชายขายตัวเป็นทาสของท่านบังคับขืนใจหญิงสาวอันดีงามพวกท่านล้วนเป็นกวนเหล่าแหย่ขุนนางนายผู้เฒ่าที่กินเมืองในห้องโถงรับแขกเงียบสงบไร้ซุ้มเสียงเสี่ยสินปั้นหน้าเคร่งเครียดแล้วกล่าวว่าฉังจือฟูที่แม่นางนี้กล่าวใช่เป็นความจริงหรือไม่ ฉังจือฟูผุดลุกขึ้นแล้วกล่าวว่า ก่อคงแหย่ ท่านอย่าได้ฟังนางกล่าวเหลวไหลนี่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 คงมีคนซื้อตัวนางแพทย์สยานี้ให้กล่าวร้ายเราต่อหน้าก่อกงแหย่เราปกครองเมืองโดยไม่เกรงกลัวอิทธิพลอำนาจจึงล่วงเกินผู้คนบางคนนี่คงเป็นแผนอุบายของคนเหล่านั้นหากกัวกงแหย่ไม่เชื่อลองถามข้าหบดีในที่นี้ดูข้าหบดีในห้องโถงรับแขกมารับประทานอาหารเป็นเพื่อนตอนนี้ท่าทีของฝูกัวกงไม่ชัดเจนผู้ใดกล้ากล่าวเหลวไหล ชูเมิ่งและข้าหบดีที่สมหัวกับฉังจือฝูก็ผงกศีรษะกล่าวสนับสนุนว่าใช่ใช่แล้วแต่เท้าจือฝูรักราษฎรราวลูกหลานบรรเทาทุกข์คอยปลอบขวัญเหนื่อยยากแสนลำบาก ขุนนางเช่นนี้ต่อให้ถือโคมส่องหายังหาไม่พบสีซือส่งเสียงหัวร่อออกมาในเสียงหัวร่อแฝงรอยน้ำตากล่าวว่า <laughs> คำรักราษฎรราวลูกหลานอันประเสริฐฉังอิงหลินผู้นี้คงยึดถือพวกเราเหล่าชาวบ้านเป็นสัตว์เลี้ยงเพียงคิดกินเลือดกินเนื้อพวกเราหากว่ามันยอมสร้างเพิงพักป้อนหญ้าน้ำให้กับพวกเราเช่นสัตว์เลี้ยงพวกเราก็จุดธูปกราบไหว้มันแล้ว <laughs> เสี่ยสินปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวขึ้นว่า แม่นางสีซือกล่าวหาขุนนางจือฝูเขตหูโจช่อราชบังหลวงยักยอกเสบียงทางการทั้งที่เป็นขุนนางท้องถิ่นกลับปิดประตูไม่รับผู้อพยพบีบบังคับให้ชาวบ้านกระโดดน้ำฆ่าตัวตายไม่ว่าข้อหนึ่งข้อใดหากเป็นความจริงล้วนมีโทษถึงประหารชีวิตฉังจือฝูหน้าซีดเผือดรีบกล่าวว่ากกงแหย่ เสี่ยสินกล่าวสืบต่อ แต่จากการสังเกตของเราเห็นการบรรเทาทุกข์ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยชาวบ้านที่นอกเมืองมีที่อยู่อาศัยมีเสื้อผ้าสวมใส่ มีอาหารรับประทานกลับต่างจากที่แม่นางสีซือบอกกล่าวอย่างสิ้นเชิง ฉังจือฝูกลับกลายจากแตกตื่นเป็นยินดีรีบกล่าวว่า กอคงแหย่ปราดเปลืองยิ่งแล้วนี่คงเป็นคนชั่วร้ายออกอุบายให้กล่าววาจาเหลวไหลสีสื่อความจริงไม่ได้คาดหวังว่าขุนนางเหล่านี้ไม่ปกป้องกันเอง กับคำพูดของเสี่ยสินไม่รู้สึกเหนือความคาดหมาย แต่ว่าสภาพอันอเนจอนาถของผู้อพยพนอกเมืองติดตาฝังใจ ทั้งสะกิดให้นึกถึงความหลังอันรันทดไหนเลยฝืนแย้มยิ้มหวังสร้างความพึงพอใจแก่เหล่าขุนนางโฉดได้ถึงแม้ว่านางเป็นหญิงสาวประจำหอนางโลมขายเรือนร่างให้กับบุรุษไม่เลือกหน้าแต่นางยังมีศักดิ์ศรีและความยึดมั่นของตัวเองนางความจริงไม่ยอมมาแต่แม่เล้าและผู้ที่ดูแลหอนางโลมไม่ยินยอมอย่าได้เห็นสาวงามประจำหอนางโลมวางก้ามเคืองโขหากมีเงินไม่พอก็ไม่ได้พบหน้านางต่อให้จ่ายเงินแปดก้วนสิบก้วนนางเพียงนั่งดื่มชาสักถ้วยสนทนาสักหลายคำต่อให้ทุ่มเงินมากมายยังต้องดูว่าผู้อื่นยินดีหรือไม่แต่ว่าการวางตัวเช่นนี้เป็นแม่เล้าหอนางโลมสอนแก่พวกนางตั้งแต่เล็กหลอกให้ท่านควักกระเป๋ามากกว่านี้บุรุษบางคนจับจ่ายเงินราวกับสายน้ำผู้อื่นไม่ยอมอยู่เป็นเพื่อนกับท่าน ครั้งหน้าก็ยังมาอุดหนุนอีก แต่ว่ายามใดที่เกี่ยวพันถึงความอยู่รอดของหอนางโลม ก็ไม่ถึงรอบให้ท่านแสดงความเห็นแล้ว ผู้ดูแลบอกให้ท่านทำอย่างไรท่านก็ทำเช่นนั้นหากกล้าไม่เชื่อฟังหอนางโลมก็มีวิธีจัดการท่านจนมีชีวิตก็ไม่ได้คิดตายก็ไม่สมปรารถนายังมีหนทางทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นับไม่ถ้วนดังนั้นสีซือไม่กล้าไม่มาแต่ว่านางไม่ต้องการฝืนใจตัวเอง ประจบเอาใจขุนนางที่ขูดรีดเลือดเนื้อราษฎร ยึดถือชีวิตราษฎรเป็นเช่นผักปลา วันนี้กล่าววาจาเช่นนี้ ก็ตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวต่อให้เหล่าขุนนางไม่ฟาดหวดนางจนตายนางก็ไม่คิดมีชีวิตกลับหอนางโลมอีก สีซือพอฟังเสี่ยสินกล่าวเช่นนี้ต้องยิ้มอย่างหดหู่ยกมือดึงปิ่นหยกมรดกลงจากมวยผมปิ่นปักผมพอถอนดึงออกมาผมนุ่มสลวยก็สยายลงมาดุจสายน้ำตกพลางยิ้มอย่างหดหู่แล้วกล่าวว่า สีซือความจริงไม่คาดหวังว่า คำพูดเหล่านี้สามารถร้องทุกข์ให้กับชาวบ้านหูโจ กวนเหล่าแหย่ทั้งหลายดื่มสุราสนุกสนาน ข้าพเจ้าขอเพิ่มสีสันให้กับเหล่าแหย่ทั้งหลายเถอะพลางก็ยืดคอขึ้นจ้วงแทงปิ่นปักผมใส่ลำคอตัวเอง เสี่ยหยวนจีกับอุ้ยซื่อจีพากันร้องโพล่งว่าทำไม่ได้เสี่ยสินงอนิ้วดีดออก ถ้วยสุราในมือก็หายวับไปปิ่นปักผมของสีซื่อเพิ่งกระทบถูกลำคอก็รู้สึกข้อศอกชาวูบ เรี่ยวแรงปราสนาการสิ้น ต้องอุทานคำหนึ่ง ปิ่นปักผมร่วงลงสู่พื้น